ไฮไลท์วันนี้นะคะ อัปเดตรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งเข้ามาใหม่ให้ชมอีกเช่นเคยนะ วันนี้นำ Toyota Fortuner Legender เครื่องยนต์ สองจุดสี่ รถไมล์ แปดหมื่น กิโลปี สองพันยี่สิบเอ็ด เข้าใหม่มาให้ชม ตัวรถสีขาวหลังคาดำ black top สภาพสวยๆ รถมือเดียวป้ายแดง รถไม่ช้ำนะคะ โครงสร้างเดิมๆ โรงงานรอบคัน รับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประวัติศูนย์ book service อยู่ครบค่ะพี่ ท่านใดสนใจนะคะ มีแผนที่กำลังอยากได้รถยนต์ เจ็ด ที่นั่งมือสองนะ เอาคันนี้ไปพิจารณาดูอีกหนึ่งคันกับพี่ ไม่เสียใจแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าเลือกซื้อรถคันนี้กับทางเรานะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ได้สนใจห้ามพลาดคลิปนี้เลย เดี๋ยวพี่พาชมรอบคันไปชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับเอมมี่นะคะ เอมมี่ก็อัปเดตรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งให้ชมอีกเช่นเคย และวันนี้นะคะอัปเดตเป็นรถเข้าใหม่ Toyota Fortuner สองจุดสี่ รุ่น V Legender ตัวรถขับ สอง ค่ะ รถนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ แปดหมื่น กิโล รถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดง สภาพสวยค่ะนะคะน้องๆป้ายแดงเลยนะ รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีก็ไม่ตัดต่อตัดแต่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยทุกคันนะคะ สามารถเช็คประวัติศูนย์ขอสำเนาตัวรถจากทางเอมมี่ได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเสนอเปิดขายอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะนะคะ ประวัติเครดิตลูกค้าดี ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ สองหมื่น บาทตลอดสัญญาสำหรับใครท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ รุ่นนี้คันนี้นะคะ ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะ แล้วคันนี้ตัวรถเป็นสีขาวนะคะ หลังคาดำ black top นะ ตรงรุ่นเลยสวยๆสำหรับใครท่านใด สนใจตามหามาลองชมรถตัวจริงมาลองขับได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มไล่รายละเอียดรอบคันกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลย สำหรับตัวด้านหน้าคันนี้นะคะ ไฟด้านหน้า เป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับตัว แอล อี ดี ที่เป็น Daytime Running Light ด้านหน้าค่ะ กระจังหน้าด้านหน้าสีดำ สวยงามมากๆนะคะ สวยงามมากๆจริงๆนะคันนี้นะ นี่เลยโคมไฟคู่หน้าเดิมๆโรงงานค่ะ นะคะ ไฟไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะคะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน น้ำไม่ซึมไม่เข้าแน่นอนนะ ได้ตัดหมอก แอล อี ดี จากโรงงานเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าด้านหน้านี่ได้เป็นสีดำนะ เป็นกระจังหน้ารังผึ้งสวยๆอย่างนี้เลย มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะคะ แล้วกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา นะคะ เหมาะสำหรับใครที่ขับรถไม่คล่อง ขับรถไม่เก่ง ถอยไม่ค่อยเป็น ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ คันนี้นะ ตัวรถนะคะเป็นตัวสีขาวมุกนะสีเดิมๆนะเดิมตรงเล่มเลย ตัดด้วยสีดำออกแบบมาค่อนข้างดีและโฉม Legender สวยงามมากๆเป็นโฉมที่ขายดีนะมาไวไปไวแน่นอนคันนี้นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะทักมาโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย มาดูส่วนตัวล้อแม็กกันบ้างค่ะคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอย two-tone นะคะแม็กเดิมๆโรงงานติดรถมาค่ะ แม็กไม่มีร่องรอยนะคะแม็กไม่แตกไม่ร้าวไม่ดุ้งนะคะแม็กไม่เคยซ่อมมานะสวยๆเลยคันนี้ นะคะ เดี๋ยวใส่น็อตให้อีกนะ นี่ นะคะรถเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนะคะยังปรับสภาพยังไม่ได้ลงพร้อมขายนะคะนี่ เดี๋ยวใส่ให้นะคะแล้วก็ตัวยางนะคะเป็นยางยี่ห้อดันลอปค่ะยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง นะคะยางใหม่ใช้งานยาวๆเลยพี่ดอกยางเหลือครบๆลึกๆอย่างนี้เลยนะคะ ช่วงล่างนะคะเดิมๆโรงงานเลยพี่นะคะไม่มีร่องรอยสนิมไม่มีชนหนังตัวโครงสร้างหลักด้านในนะคะเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ด นะคะ เหลี่ยมสันตัวรถแต่ละจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงแก้มด้านซ้ายด้านขวานะคะก็เดิมๆนะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะคะสีเสมอกันทุกชิ้นส่วนนะคะไม่เคยกลับสีไม่เคยสาดสีมา สวยจริงๆคันนี้อยากให้ลูกค้ามาเห็นด้วยตานะคะสวยจริงๆนะคันนี้นะตัวกระจกมองข้างนะคะเป็นกระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะกระจกนี้เป็นสีดำนะเป็นสีเดียวกับตัวหลังคา black top สวยงามมากๆนะคะแล้วก็มีกล้องรอบคันนะนี่เลยสวยๆเลยค่ะพี่ เห็นไหมคะมีตัว นะคะ เห็นไหมคะสวยๆนี่เลยนะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะจ๊ะพี่จ๋านะฟิล์มเนี่ยเป็นฟิล์มสีฟ้านะคะสวยๆนะรอบคันประมาณหกสิบรอบคัน ฟิล์มไม่เสื่อมสภาพนะใช้งานได้ ชมด้านในกันหน่อยนะคะสำหรับตัวด้านในเป็น two-tone นะดำสลับกับตัวแดงเลือดหมู เริ่มจากอ่ะโครงสร้างกันก่อนนะโครงสร้างนี่เลยพี่รอยน็อตพวกนี้เห็นไหมคะน็อตเดิมๆโรงงานนะคะน็อตไม่มีขยับนะโครงสร้างสวยๆกิ๊บๆคันนี้ นะคะโครงสร้างสวยๆกิ๊บๆเห็นไหมคะน็อตไม่มีขยับนะไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำมา สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ นะคะประตูฝั่งคนขับ นี่ค่ะ สวยๆเลยเม็ดอาร์คสวยๆทุกเม็ดนะคะ ประตูฝั่งคนขับนี่เห็นไหมครับกระจกเดิมๆโตโยต้า กระจกเดิมๆโตโยต้าค่ะกล้องไม่โฟกัสเนาะนี่ สวยๆเลยนะคะกระจกทั้งสี่บานปรับระบบออโต้นะคะแล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะกระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้า คันนี้กุญแจเป็น Engine Start นะคะเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะค่ะเป็น Push Start เดี๋ยวตัวเบาะนะคะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะดำแดงสวยๆเลยพี่เบาะหนังเดิมๆนะคะมีรูระบายความร้อนให้นะไม่กักเก็บความร้อน หนังดีๆนั่งสบายๆ นะคะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะแล้วก็สตาร์ทรถให้พี่ๆได้ชมกัน นี่ค่ะนะคะหน้าปัดเรือนไมล์ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลนะคะแสดงผลทุกอย่างหมดเลย นะเลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบแปด กิโลไมล์เดิมไมล์แท้นะจ๊ะพี่จ๋าตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยจ้ะพี่เดี๋ยวปิดปุ๊บ นี่ค่ะ ตัวเครื่องเล่นนะคะหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะเชื่อมต่อบลูทูธนะมีระบบ Navigator พวกนี้เชื่อมต่อได้หมดเลยทันสมัยหมดค่ะนะคะแล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลนะคะเป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลนะแล้วก็ นี่ มี wireless charge นะคะที่ชาร์จไร้สายตรงนี้ให้นะคะใช้งานได้ คอนโซลกลางตกแต่งลายไม้สวยงามค่ะที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งนะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ นะโหมด Eco Car อ่าโหมด Eco นะคะกับ Power นะ อืมตรงนี้ใช้งานได้จริง สวยๆเลยค่ะพี่คันนี้นะรถเข้าใหม่นะคะในราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทสำหรับใครท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะคะมาลองชมรถตัวจริงนะคะมาลองขับกันได้เลยที่เพชรยนต์นะคันนี้นะรถเข้าใหม่ บางจุดอาจจะยังไม่เรียบร้อยนะคะแต่เข้าใหม่นี่คือสภาพเนี้ยบจริงๆตัวเบาะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟให้พี่ๆได้ดูอ่าเบาะที่นั่งผู้โดยสารแถวหลังนะ แถวสองนี่เลย หนังสวยๆนะคะหนังไม่มีรอยขาด หนังเดิมๆสภาพดีๆมาพร้อมกับตัวที่เสียบปลั๊กไฟบ้านนะคะหนึ่งตำแหน่งแล้วก็ที่เสียบ ยู เอส บี อีกสองตำแหน่ง นี่ สำหรับใครท่านใดสนใจนะคะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะหรือใครท่านใดมีรถเก่านำมาเทิร์นก็ติดต่อกันได้คันนี้นะคะ สองจุดสี่ Legender นะขับสองรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วไมล์ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับตัวด้านท้ายนะตัวไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เส้นสวยๆคมๆอย่างนี้เลยพี่นะคะเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วนะคะ คิ้วด้านหลังนี่เป็นสีดำนะเป็นสีดำดำสวยๆอย่างนี้ แล้วก็ตัวอักษรอยู่ครบนะคะ Legender นี่ค่ะ ด้านหลังเซ็นเซอร์ ห้าตำแหน่งนะเซ็นเซอร์ด้านหลังห้าตำแหน่งกล้องรอบคันกล้องสามร้อยหกสิบองศาพี่จ๋านะได้ไป ใช้งานสบายๆในกรุงเทพเลยนะที่จอดรถยาก มีที่จอดรถแคบๆพวกนี้นี่มีพวกนี้สบายหายห่วงได้เลยค่ะบางคนกลัวถอยชนนะคะกล้องหลังดูไม่เป็น เซ็นเซอร์หลังไม่ทำงานนี่เซ็นเซอร์มีให้มาด้านหลังห้าจุดพร้อมกล้องสามร้อยหกสิบองศาอีกรอบคันค่ะพี่ โครงสร้างนะคะน็อตเดิมๆพี่ดูโครงสร้างนี้เลยนะน็อตเดิมๆโรงงานสภาพสวยนะคะน็อตเดิมๆโรงงานสภาพสวยนะพี่นะน็อตไม่มีร่องรอยขยับโครงสร้างสวยๆเดิมๆเรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะรถที่เราเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุเข้ามาขายแน่นอนนะ เห็นไหมคะมีหมดเลย เปิด open ขณะที่ประตูล็อกอยู่นะคะถอยหลังสี่สิบเซน นะคะเตะ ถอยหลังหกสิบเซน นะคะ เห็นไหมคะมีบอกหมดเลยพวกนี้ สำหรับใครท่านใดนะคะที่กำลังเล็งหาตามหารถเจ็ดที่นั่งนะคะอย่าง Toyota Fortuner Legender วันนี้มีเข้ามาแล้วหนึ่งคันแล้วคันนี้สวยมากๆเป็นตัวสีขาวหลังคาดำ Black Top นะคะ เสารับสัญญาณเป็นครีบฉลามนะคะแล้วตัวหลังคาพี่ดูสีดำสวยๆด้านๆอย่างนี้นะคะ ดำเงาๆสภาพดีๆอย่างนี้เลยพี่ ตัวนี้นะคะหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะไปที่ไหนไม่จบมาหาที่เรานะรถสวยจริงๆนะด้วยตัวโครงสร้างนะคะด้วยตัวสภาพตัวรถเนี่ยเราคัดเกรดเข้ามาขายนะคะเราคัดเกรดเข้ามาขายนะจ๊ะพี่จ๋านะ ไม่มีเกรดต่ำแน่นอนนะคะมั่นใจเรื่องมาตรฐานเรื่องคุณภาพที่เพชรยนต์ได้เลย มีบริการหลังการขายให้ด้วยนะจ๊ะพี่ เห็นไหมคะ ใครท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะที่เบอร์เอมมี่ด้านล่างใต้คลิปทิ้งเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะโครงสร้างเดิมๆสวยๆพวกนี้ ท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทค่ะพี่ซื้อสดก็ได้นะคะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยถูกๆเลยพี่เริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะคันนี้นะใครสนใจเอาช่างเอาคนดูรถเป็นมาดูรถได้เลยพี่จะได้รอบเดียวจบแต่ทางเรานะคะถ้าดูไม่เป็นเนี่ยเรามีช่างมาพาชมรถพาดูรถพาทดลองขับลูกค้าจะได้สบายใจหายห่วงค่ะปาเดี๋ยวมีพาชมเครื่องยนต์กันค่ะ คันนี้นะคะเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อยซีซี เครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์โตโยต้าทนมากๆค่ะพี่ทนถึกกำลังดีนะคะเดินทางไกลได้สบายๆดันได้ยาวๆแล้วก็ถ้าดูแลถึงนู่นเลยพี่ใช้ไปอีก ยี่สิบสามสิบ ปีก็ไม่พังนะคะแล้วคันนี้เลขไมล์ใช้งานเพียง แปดหมื่น นะเครื่องเดิมๆเลยพี่ เลขเครื่องยนต์เลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มนะคะแล้วเครื่องไม่เคยถูกแกะถูกผ่าถูกยำนะคะตัวโครงสร้างพี่ดูนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มเริ่มจากฝากระโปรงก่อนฝากระโปรงเดิมๆเลยพี่เห็นไหมฮะน็อตไม่มีร่องรอยขยับนะโครงสร้างสวยๆอย่างนี้เลย นี่ค่ะ แผ่นเพจค่ะนะคะแผ่นเพจ น็อตแต่ละจุดเม็ดอาร์ตแต่ละจุดเรารับประกันอยู่แล้วนะคะนี่เห็นไหมคะเดิมๆไล่มาเลยพี่ นี่ค่ะน็อตยึดไฟหน้า ของศูนย์นะพี่นะเดิมๆนะคะรถสวยเนี่ยมันขายตัวมันเองแน่นอนอยากให้ลูกค้ามาดูรถ ที่นี่นะคะหรือใครท่านใดไม่ว่างทางเราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกพื้นที่นะจ๊ะพี่ นี่ค่ะคานหน้า ที่ดูคานหน้าเดิมๆสวยๆนะคะคานหน้าเดิมๆสวยๆคันนี้ น็อตแต่ละจุดไม่ขยับเลยเห็นไหมคะน็อตรอยปั๊มสีรอยแต้มสีจากทางโรงงานสีเขียวสีฟ้าพวกนี้จากโรงงานหมดเลยเดิมๆ เห็นไหมคะ อืม รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างนะรถสวยสภาพดี มาไวไปไวแน่นอนค่ะนะคันนี้เพิ่งเข้าใหม่ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะคะเห็นไหมคะตัวโครงสร้างเป็นอาร์คฝากระโปรงพวกนี้เดิมๆสนิท แผ่นกันความร้อนนะคะใหม่เอี่ยม นะใครท่านใดสนใจที่อยากจะเป็นเจ้าของคันนี้นะคะก็รีบติดต่อนะคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นที่เพชรยนต์ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วนะสนใจอยากเป็นเจ้าของรถ Toyota Fortuner นะคะ สองจุดสี่ รุ่น V Legender รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ แปดหมื่น กิโล ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเริ่มต้น สองหมื่น บาท ตลอดสัญญาฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศทุกจังหวัดค่ะนะคะ ไฟแนนซ์เซ็นฟรีถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะสำหรับใครท่านใดสนใจก็จองล็อกรถเตรียมเอกสารเข้ามาชมรถจัดไฟแนนซ์ได้เลย เอกสารครบอนุมัติรับรถภายในวัน ใช้เวลาแอปพูฟอนุมัติไม่เกิน สอง ชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถยนต์ให้ชมอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ